ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ທັກທາຍສະບາຍດີຍາມຕອນທ່ຽງເນາະພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ກະຈືນກັບແມ່ຍາຄັນເນາະ ຍ້າຍຄົວມາຢູ່ເຮືອນສາວດາວອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ. <laughs> ເພາະວ່າສາວດາວນະ ຊ່ວງນີ້ເພິ່ນຢູ່ເຮືອນເນາະພີ່ນ້ອງ ຂາຍເຄື່ອງທີ່ລູກສາວເພິ່ນເອົາຂຶ້ນມາໃຫ້ຂາຍແຫຼະເນາະ. ແລ້ວເພິ່ນກໍບໍ່ມີໝູ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ແມ່ຍາຄັນກໍບໍ່ມີໝູ່ຄືກັນ ກໍເລີຍມານອນຫຼິ້ນນຳກັນຢູ່ພີ້ພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວກໍດຽວນີ້ກໍເພນແລ້ວເນາະ ກໍເລີຍຊິພາກັນເຮັດແນວກິນພີ່ນ້ອງ. ຍ້າຍຄົວມາເຮັດຢູ່ເຮືອນສາວດາວອີກໜຶ່ງມື້. ມື້ນີ້ຊິແມ່ນເມນູປີ້ງປາເຂັງນາເນາະພີ່ນ້ອງ. ຊິແມ່ນເພິ່ນໄປຫາປາຂອນນະເນາະ ຊື້ນຳເຂົາເຈົ້າຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ. <laughs> ໄປຫາເອງບໍ່ໄດ້ ເຂົາເຈົ້າກໍຊິໄປງຸ້ມປາຂອນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມີແຕ່ປາເຂັງນ້ອຍເນາະ. ເຮົາກໍຊິມາສຽບປີ້ງເນາະພີ່ນ້ອງ. ແມ່ຍາຄັນກະ ພີ່ນ້ອງຊິເຫັນວ່າແມ່ຍາຄັນກິນກ້ອຍກຸ້ງນຳມື້ນັ້ນ <laughs> ກະເພາະຂຶ້ນທັນທີເລີຍພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ກະໝັ່ນສົດນ້ຳຕົ້ມເນາະ ໃຫ້ກະເພາະລົງ ເພາະວ່າເພິ່ນໃຫ້ຫຸງເຂົ້າໃຫ້ກະກິນເທື່ອດຽວພີ່ນ້ອງ ກະບໍ່ແລ້ວເຂົ້າໜຽວຄືເກົ່າ.
ເຂົ້າໜຽວບໍ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ກໍເພາະວ່າເຮົາກິນແຕ່ອາຫານແບບກິນກັບເຂົ້າໜຽວນະພີ່ນ້ອງ ແບບປີ້ງປາແບບນີ້ນະ ກິນກັບເຂົ້າຈ້າວມັນກໍບໍ່ຖືກກັນເນາະພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວຕອນນີ້ເຮົາກໍຊິໄປລົງມືເອືອບປາປີ້ງເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ.
ປາກ່ອນພີ່ນ້ອງ.
ພີ່ນ້ອງນີ້ເນາະ ປານະຍັງສົດໆເລີຍ ບໍ່ທັນລະມີຕົວຕາຍຈັກໂຕເນາະ. ເຮົາເອົາມາອັນນີ້ເອົາເອງເຮົາ <laughs> ເຂົາເຈົ້າເອົາມາຂາຍໃຫ້ນະ ຖ້າລະຕາຍເນາະ ເຮົາກໍເອົາມາຂັງໃສ່ນ້ຳໄວ້ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ເຮົາຊິເອືອບປີ້ງແລ້ວເນາະ ບັດນີ້ແມ່ຍາຄັນໂຮຍເກືອແລ້ວ <laughs> ໂຮຍເກືອພີ່ນ້ອງ. ໃຫ້ແມ່ຍາຄັນເອືອບເອງເນາະ ເພາະວ່າຈືນນະກິນເຂົ້າອີ່ມແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ຊິມາອາສາປີ້ງປາໃຫ້ແມ່ຍາຄັນກັບແມ່ຍາດາວເນາະພີ່ນ້ອງ. ອ້າວ <laughs> ເຈົ້າຊິສຽບໃສ່ໄມ້ເອົາບໍ່ແມ່?
ສຽບໃສ່ໄມ້.
ປາມັນໂຕນ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ເຮົາຊິສຽບໃສ່ໄມ້ເອົາ. ມີປາຄໍ່ສອງໂຕບໍ່ແມ່? ຄ່າຫັ້ນກໍເປັນປາເຂັງນາເບິດເນາະພີ່ນ້ອງ.
ປາຄໍ່ນະຊິໄວ້ກິນແລງພີ່ນ້ອງ. ນາແມ່ໃຫຍ່ບໍ່ມີແນວກິນແຮງລຳບາກ.
ສຽບ ສຽບຄາງວະ?
ສຽບຄາງແລ້ວ ສຽບນັ້ນກໍບໍ່ເບິດແລ້ວເນາະ.
ໄດ້ບໍ່? ປີ້ງປາເຂັງນາໄດ໋ພີ່ນ້ອງນີ້. ຍາມໃດປາເຂັງມັນໆນະແມ່? ຍາມໃດ ຍາມແລ້ງວະ?
ເອີ ກໍເດືອນ 11 ຈັກໜ້ອຍ.
ມັນດີເດ້ພີ່ນ້ອງ ໂຕເຫຼືອງໆ ຕຸ້ຍໆນະ. ອັນນີ້ຍັງບໍ່ມັນເນາະ ແຕ່ຈຶ່ງກໍວ່າແຊບເດ້.
สะดาวมาอยู่เฮือนแลเป็นตาอยู่แหน่พี่น้อง <laughs> เพราะว่าแต่ละมื้อนะแม่ยายคันไปหลิ้นแต่เฮือนแม่ยายสวนเนาะย่างไปกะ ผากหลังเฮือนไปหลายหลังเติบเนาะพี่น้อง
สองหลัง
สองหลังสามหลัง แต่เฮือนแม่ยายดาวนี่แปะกันเลยเนาะพี่น้อง ก็เลยได้มานั่งหลิ้นนั่งหัวนำกันแหน่ <laughs> เพราะว่าตอนโควิดทะละระบาดเพิ่นก็ลงไปอยู่เมืองเนาะสะดาวเนาะพี่น้อง บัดนี้เพิ่นก็ขึ้นมาขายเครื่องอยู่เฮือน พี่น้อง แม่คันเพิ่นก็ได้เสียบปลาเค็งให้จืนแล้วเนาะ
ดาวก็อยากแกงมาม่าแล้วเนาะบ่มี
นี่พี่น้อง ได้สามไม้ ปลาเค็งสองไม้
เออ มานั่งอยู่นี่ เออ เฮ้ย แม่ต้องผูกมีดเหรอ นี่ก็
ปิ้งได้แต่สองหีบเนาะพี่น้อง แม่ จะมักไหมหรือมักแนวใด
มาพอดีกินได้นะ
มักขมๆ แม่คันว่า ทางในเอากรอบๆ ทางนอกเอาขม
ๆ ก็เอาขึ้นแต่ว่าถ้าขามันนั่งมันเกิด
บ่ มันเต็มแล้ว
เอาไปขางนอกก็ได้
อู้ ตัวนี้คือสิมันเลย ทางฝั่งไทยฝนก็ตกอยู่พี่น้อง ทางนี้ของสองสามมื้อแล้วยังบ่ตกอยู่ อากาศร้อนเนาะมื้อนี้พี่น้อง แต่ว่าใส่เสื้อแขนยาวมันแหม ไข้แห้งได้พลิกตลอดเลย นี่พี่น้อง เนาะ อ้าย ไหม้แล้ว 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 เกือบ เกือบพี่น้อง เกือบไหม้ นี่เนาะ ปลาเข็งน้อยพี่น้อง เบิ่งทรงคือสิมันอยู่ได้แหละ ไฟแฮงพี่น้อง
ถือการหนอนั่นนะลูกแห้งบ่
นี่แถมอีกไม้หนึ่ง ปลาเข็งเฮาเสียบทั้งหมดได้สามไม้เนาะพี่น้อง แล้วก็ยังปลาคอสองไม้ เอาตัวดิบเข้าก่อนเนาะแม่ ตัวมันแหมแล้วก็ย่างอีกนำหลังพี่น้อง เพราะว่าไฟมันยังแฮง อาหารบ้านๆ มื้อนี้นะพี่น้อง ปลาเข็งกับปลาคอ ขาดปลาดุก <laughs> ปลาดุกยากๆ เลยสิได้กินนะพี่น้อง พี่น้อง ตอนนี้ปลาเฮาก็ใกล้สิสุกเบิดทุกอันแล้วเนาะ ไหม้ <laughs> ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่ นี่พี่น้อง ปลาคอ ปลาคอนาเนาะ อีกจักหน่อยก็สุกเบิดเลยพี่น้อง ปิ้งปลาเข็ง
ปิ้งปลาเข็งขอนหัวหน้าแม่ถลอน
ปิ้งปลาเข็งขอน หัวหน้าแม่ถลอน บ่ฮู้ดอกว่าความหมายไว้ได้บ่ตามมาซื่อ แม่ปลาคอสุกเลยเนาะ
นางหลายดอกนะ ก็อย่าหามันเขา
หืม
เอาว่ามันเขา
เนี่ยอาจารย์มาให้เฮาเนี่ย โอ้ย ดอกเหือปุ่มมาแล้ว พี่น้องสิว่า มันฮ้อนคือใส่เสื้อแขนยาว ปิ้งปลาพี่น้อง นั่งเผาเตาไฟ ซะว่ามันแหมเนาะ ก็เลยต้องใส่เสื้อแขนยาว มื้อนี้จืนสิปิ้งให้ซื่อเนาะพี่น้อง บ่ได้ห่วมผ้าขาวนำ เพราะว่าจืนน่ะกินข้าวอิ่มแล้วเนาะ อิ่มแบบอิ่มแฮงๆ เลย สุกเบิดแล้วเนาะพี่น้อง ถ้าแต่แบบมันแห้งๆ โอ้ย สุกเรียบร้อยบัดนี้พี่น้อง นี่ ปิ้งปลาเค็งกินข้าวเที่ยงพี่น้อง
บ๊ายบาย
บ่ายได้ฮะก็ 11 โมงแม่
12 แล้วเนาะ
ก็ยังบ่ทันละฮอดบ่าย <laughs> เรียบร้อยพี่น้อง เมนูปิ้งปลาบ้านๆ เนาะพี่น้อง สิเอาไปให้ซุเพิ่นกินฮ้อนๆ เลยเนาะบัดนี้
เอาพี่น้อง กินข้าวเที่ยง สิเลยบ่าย
กินเป๊ปซี่
มาลากินบ่เบิดเลย
กินเป๊ปซี่ก่อนเขา
กินปลาเค็งพี่น้อง
จะอย่าไปไกลนะ ดูจะบ่กินเลย
มา มากินข้าวแซ่บ
โซ่นี่กว่าปลาเค็งก็ดี
เบิ่งแน่ กินแต่ตัวใหญ่ ปลาเค็งนาได้พี่น้องมัน
ได้ตัวใหญ่
ใหญ่บ่ ปลาเค็งนา ตัวใหญ่บ่สู้คนกินดอก
แต่ว่าใหญ่ปานใดก็ซ่าง แม่ดาวนี่กินได้ตัวหนึ่งสองคำนี่
ข้างละคำ
บ่ได้สมโตได้พี่น้องเอ้ย ตัวน้อยๆ กินโกโก้ได้
คำหนึ่งเบิดขางหนึ่ง
มาเชิญ
มาแม่เขาเตะ ผู้เฒ่าเพิ่นว่ากินหัวปลาเค็ง
แล้วมือจี
เล็บมือจีก แต่ว่ามัก แต่ว่ามันก็จีกอีหลีอยู่
กินหัวปลาเค็งลูกสลัด
แต่ว่ามันก็แซ่บ
ลูกสลัด เดี๋ยวนี้ว่าลูกสลัดเลยไปกินผัก
เอาบ่ได้เว้าเด้ ตัวสองคำอีหลีเด้
แม้แต่ปิ้งปลาก็บ่เว้นผัก <laughs> FC ว่าสะดาวกินผักนี่ไว้ใจเลย เพิ่นจะว่า
ไอ้เพิ่นกินบ่
มันแม่โดน
เบิดหมดตัว ปานนั้นว่าซี่
กินยังจะมีผักก็แซ่บ
พี่น้อง สังเกตติบข้าวสมส่วนอยู่ในมื้อนี้นะ ติบข้าวแม่คันก็เฮ็ดอุ้ยปุ้ยอยู่
เอาเมือให้ เอาเมือไหว้ไว้ลูกว่า เมือไหว้ที่สุดไว้ลูกว่า น่ะ ได้คันกินอีกมันหือมันหือได้
ทรมานพี่น้องเอ้ย ก็ขอขืนคืนนี่
ข่อยคือนอนบ่ได้ วิดเวียนวิดเวียน ข่อยกินเมื่อ 10 โมงลงมากินอีกได้
หลับม่วนๆ คือนี่อะ
พอตัวก็เบิ่งโมง ลุกมาอยู่แล้ว เราหมอไฟนอนก็มาไต่ไฟกินข้าว
อัศวิน
เขากำหนัก
กินข้าวรองน้ำ กินน้ำรองข้าว
จะอยากบ่แม่นสิก็
มา มา
กินคือบ่กิน
เขาหัว
อิ่ม
เออ
บ่ได้จืดต้องมากินนั่นจืดเนาะ
ตัวยืดโลมันกิน
อย่าสูบรถก่อนกัน
<laughs> บ่ ข่อยบ่ได้เลิกก่อน ข่อยกินก่อนต่างหาก แข่งกันลดน้ำหนักก็แม่ยายดาวพี่น้องลดขึ้นได้บ่แม่นลดลง <laughs> พากันลดตั้งแต่45แม่ยายดาวตอนนี้ฮอดเท่าไหร่แล้ว
53
<laughs>
54แหละคิดว่าเดี๋ยวนี้นะ
จืนก็ลดตั้งแต่43จนฮอด47พี่น้อง
กินน้ำเป๊ปซี่และแห้งตุด
เออ
บ่ได้ค่อยกินมาได้เหมือนท้องตุ๊ก
น้ำอัดลม หน้าท้องแล้วน่ะ
ขาดบ่ได้มั้ย
มีซิกแพค
ใช้ขาสั่นมือ IFC
มื้อนี้เพิ่นยังบ่พร้อมพี่น้อง
ตาเล็กน้อยแห้ง
เพิ่นตื่นขึ้นมาขายเครื่องเนาะเพิ่นยังบ่ทันได้แต่งตัวเลยมาในสภาพนี้เลยเพิ่นว่า
อีมีบอกข้าวนะ
กินนะ
หลายโผดสุดสิก็มี
คือบอกกินมะเขือน่ะ
เอาแม่ล่ะ
บ่มาก
ข่อยบ่ค่อยมักมะเขือ
ถึงแม่ มา
เป็นได้ปิ้งปลาเค็งน่ะ คมนอกกรอบใน
แซ่บ ทำปิ่งแห้งแล้วมันบ่แซ่บนะ
มัน
จำนี้พอดี
ถามจะคันเบิดจะเมื่อเขายังมาหายคันเบิด
นี่เอา
เออกินหนาๆเนี่ยจำติดอยู่
มาจาก นั่นตัว
ปิ่งปลาเค็งมันแสบปลาเค็งยามนี่แล้วนะ
นั่นนะ
อะไร
ยังบ่มีแต่ขายนะ
อืม มันคือสารจากขายออกไป
แสบแห้ง เบิ่งสิลองกินพริกหมาก่อนมั้ง
บักพริกบ้านได้บ่เป็นหมา
อ้าวผมเฮ็ด
นี่จะดีหน้าเนี่ย
มันบอกแค่คือทาง
บักพริกซอสจืดหวานอีกแล้ว
หวานอีหลีบ่
อืม
มันมีความหักกว่า
อ่ะ เอาไป
มันน่า
หน่วยที่สอง
อืม ของพระเลย
มันเสียไปจริง
นักกันมากเลย นักกันมากนางเหรอ
บ่ามันเจ็บปะ
ป่าแล้วมันเสียไปเนาะ
แต่แดง
ต้น สมแห้งแสบและต้นเอ้ย
ป้าไว้แหละ
ไปต้น <laughs> ไอ้ต้นกินกับไปต้นเลยเนาะ
ยังมายักออก เงียบเยอะ
ตัวนี้
อันเดียวกันแล้วนี่หัวมันออกยื้อ
<laughs> พี่น้อง <laughs> ปลาเค็งบ่มีหัวเพิ่นบ่ยอมกิน
บ่ทันแม่ยายดาวก็กินมันปลาเค็งโตละสองคำเลย
มันหยามตีหัวน่ะ
ยำ
หยามน้ำหลัง
ยำน้ำลัง
หยามมาท่านโต
ยำบ่ทันโตหัวเป็นยำน้ำลัง
<laughs> บอกให้หัวอีกแล้ว <laughs> กินข้าวสองสามคนก็ญาติกัน
เด็ดหัวปลาไหวปลาไหวไว้หมูกินเบิดหลังยำล้างหมูแล้วแบบ
ขี้ลักเด้อ
มันเพราะว่ามีอะไรตัวอิ่มนะ กินแต่บ่เบิ่งค่ะ พอแล้ว
แสดงมาเด้อ
มาเด้อ
แม่แดงข้าวเวียกพี่น้อง
แม่แดงข้าวเวียง
พาไปเวียก
เพื่อนก็อยู่จังซี่แหละพี่น้องเอ้ยใกล้ๆกัน เพื่อนแม่ยายคันก็อยู่หลังเฮือน
นี้ เงินติดกัน
เงินติดกัน
เพื่อนแสดงก็
เป็นเพื่อนเดียวกัน
ที่แต่ว่าใหญ่เป็นบ้างจ้ะ
ปลาแสบเพิ่นมา อิ่มแล้ว
มันหนาไป
กันกิโลกว่า
ว่าสะดาวกิโลเลยพี่น้องแม่ยายคันยังสอนหัวไหวมังละลาย ข้าเบิร์นกิโลนะพี่น้องเกิดมาสะสมของที่กิน
ต้นลิ้นเขาต้นมัน
เขาว่าต้นนั่น
ตัวลิงขาวมา
มือสิบาท
ผักกาดสด
ผักกาดผักกาดอ่ะโซ่กล่องให้พี่เออโซ่ปลาให้พี่น้องเบิ่งแน่
มีผักด้วย
โซ่สองมือจับสองมืออ่ะจับอีกมือนี่
จับจังอ่ะ
ยื่งคืนมา
ยิ่งคืนได้ไหมนี่
หนึ่งสอง
ยิ้ม
อ่ะ
เพื่อเราดึกแต่บางบี้ไป
เบิ้งมานี่
เตียงไว้มัน
เบิ้งมานี่เบิ้งมานี่ป้าตัวนี้ดูลูก
ภาษีแลนด์นำบ่ทันได้บัดนี้
แม่แม่นี่ว่ามีกินเรื่องลงหมายแขนขายหมายแขนขายมาหนัก
อิ่มแล้วบ่พี่น้องหมักพริกกะเบิดผักกะเบิดได้มื้อนี้นะ
เรามาพักเลย
บักพริกเบิดเลย
บ่เผ็ดเพิ่นว่าแม่นอีหลีพี่น้องพริกมันบักพริกมันอ่อนแล้วมันบ่เผ็ดเด้พี่น้อง
บักพริกพอดีกินกับข้าวเปียก
มีเมตาจะได้หนักนะ
กินข้าวได้แววไปเลยไปเลยทางเที่ยวอยู่
ทางมันแคบพี่น้องเขาเจ้าเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนเบิดเขาเจ้าบ่ฮู้ว่าเป็นทางเที่ยวเนาะเขาเจ้าบ่กล้าเที่ยว
หลายคนบ่ฮู้ว่าเป็นทางเที่ยว
มันอยากอ่ะ
คันเฮาขึ้นไปแบบคุ้มเนื้อมันเป็นแบบนี้เฮาก็บ่กล้าเที่ยวคือกันแหละเพราะว่าเฮาเทระเบียงนำเนาะเฮาก็ย้านเขาเจ้านี่
แต่ที่จริงนะเทให้คนเที่ยว
ที่จริงก็เป็นทางเที่ยวแหละพี่น้อง แต่เขาเจ้าบ่กล้าเที่ยว เขาเจ้าบ่ฮู้ว่าเป็นทางเที่ยว
แต่แรกมันหวาน
อ้อมคะแลมนะ
มันแม่นกะแลมได้รู้เห็นใหม่เขียวแล้วมันกะแลม
เจ้าหน้าที่ว่าไอ้ต้นคือกินคักแท้
เอฟซีแบบอย่างงามเนี่ย
กินข้าวแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย
แม่ไปว่าเอาเป๊ปซี่กิน แม่หมดกินเป๊ปซี่ได้
แม่ดาวบ่ค่อยมีครอบครัวเนาะ บ่มีคนกินนำ
แม่ยายคันก็บ่มีครอบครัวคือกัน
มีครอบครัวก็เลยเซเพกันกินนำกันได้
แต่สาวดาวมาอยู่บ้านนี่พี่น้องกินข้าวนำกันเกือบทุกมื้อ <laughs> มีแต่คนบ่มีครอบครัว
ท่านแม่ยายคันเลย ได้รับปรึกษาคนสุดท้าย
หัวของไผ หัวของไผสุดท้ายนั่น
ของข่อย เออ หัว
เอาไปไว้ มันบ่กินไม่
พี่น้อง ตอนนี้แม่ยายคันแล้วก็แม่ยายดาวแล้วก็เอื้อยเต้เนาะพี่น้อง ได้กินข้าวเรียบร้อยแล้ว <laughs> ส่วนปลาก็บ่เหลือเนาะพี่น้อง ยังแต่ปลาค่อแม่ยายคันเนาะ เพิ่นไว้กินแลงเพิ่นเนาะ เพิ่นคลำ เพิ่นกินแนวอื่นคือหมู่บ่ได้เนาะ จนสาวดาวไปได้
อิ่มแฮง
หน้าสดกล้องสด <laughs> มื้อนี้เพิ่นบ่พร้อมเนาะพี่น้อง เพิ่นตื่นมาขายเครื่องจึงกะฮุบครัวมาเฮ็ดกินแล้วก็ถ่ายคลิปเลยเนาะ เพิ่นก็เลยบ่ได้แต่งหน้า เอ้ย เอ้ย ทางข้างนั่น อุ้ย ตกใจไก่พี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้จืนคือเก่าเนาะพี่น้อง สบายดี
บ่ได้เอาออกมา ย่านมันละลายไวนี่